ขิงเพียว หยุดผมร่วง สร้างผมใหม่ ขจัดรังแค ส่วนประกอบจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้วงบ่ายวันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สาม กองกำลังผาเมือง ปฏิบัติภารกิจตั้งจุดตรวจ จุดสกัด ช่องทางไฟป่า บ้านลิเซ ตำบลแม่ฟ้าหลวง อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ได้ตรวจพบรถยนต์กระบะต้องสงสัย ซึ่งมีกำนัน ตำบลแม่ฟ้าหลวงเป็นผู้ขับขี่ และมีผู้โดยสารจำนวน เก้า คน ท่าทางมีพิรุธ เจ้าหน้าที่จึงขอทำการตรวจค้น และพบว่าทั้งหมดเป็นผู้ลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย โดยในกระเป๋าเดินทางได้ตรวจพบโทรศัพท์มือถือจำนวน สี่สิบห้า เครื่อง และเงินสดจำนวนหนึ่ง จากการสอบถามเบื้องต้นให้การว่าเป็นกลุ่มขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ได้ลักลอบข้ามมาจากบ้านผาขาว ประเทศเพื่อนบ้าน มาตามช่องทางธรรมชาติ บริเวณฝั่งตรงข้ามบ้านลิเซ ตำบลแม่ฟ้าหลวง หน่วยจึงได้ควบคุมตัวทั้งหมด ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป มนูพุทธิมูล รายงาน